คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม โดยเฉพาะผู้ที่มีปัญหาทางด้านการเงิน น้องๆ หนูๆ ที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับ
สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่กับผม เจ็ด จะย่อง คนนี้ คนดี และคนเดิมกันนั่นเองนะครับ อ่ะสำหรับวันนี้อยู่กับผมในช่วงเวลา Jackpot Time กันอีกแล้วนะ กับการแจ้งเตือนนะครับ วันนี้พิเศษหน่อยเพราะว่าผมเป็นคนแจ้งเตือนเข้าไปเองนะครับผม อ่ะมาเดี๋ยวเรามาดูกลุ่มกันหน่อยครับ นี่นะ อือเจ๊สวย อ่ะ ผมบอกเลยว่ามาแบบ ช่วง Jackpot Time อ่ะ ปริมปริมเลยนะ เพราะว่าผมแจ้งในช่วง สิบห้า สิบห้า ถึง สิบหกศูนย์ห้า นะครับ อ่า กับสี่เกมนี้นะ พูดจิ๋วแมว ใช่ไหม Queen of Bounty แล้วก็อาแปะนะครับ แต่เจ๊สวยอ่ะ มาอวดตอนนี่ไง จะหมดเวลาอยู่บลอมบลอบลอมบลออย่างเงี้ย ไหนๆก็ตามสักหน่อยละกันนะ ในกลุ่มก็ประมาณนี้นะครับ คร่าวๆนะ เพราะว่า เมื่อวานไม่ได้เล่นนะครับ มันปิดปรับปรุงไปแล้วนะ แล้วก็กว่ากว่าจะเปิดนะครับ อ่าบ่นกันยับนะว่ามันหน่วงนะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาดูกันก่อน มาดูว่าวันนี้มันจะหน่วงไหมนะครับ มาจัดน้องแมวดีกว่า ถือว่ามาตามเจ๊สวยนะครับ ในกลุ่มวันนี้
Okay.
อ่ะ ในช่วงเวลา Jackpot Time แบบปริมปริม อ่ะ มาทุนร้อยเจ็ดบาท
Wow.
เช่นเคย bet นั่นเองนะ เอ้ย เดี๋ยวสาวถ้ำเราต้องห่างกันสักพักนะครับ เพราะว่า แจกเรือผมไปนะ ตอนเช้าเลย ยังไง scatter เฉย โอ้ไม่ชอบไม่ชอบสาวถ้ำใช่ไหมพอบ่นปุ๊บเข้าให้เลยนะ โอเค ยังไง อือมาดี ยังไง สวยครับอุ้ยโคมดอกนี้ ยังไงดอกอู้ จะ มาเคมาเคมาอู้ ได้เจวะมาดีมากโบบะ ร้อยหกสิบห้าบาท เอา ชอบ บอกเลย ยังไง มา สวยครับ K A K A อือหือ โอ้โห ยังไงต่อ ไม่ว่าวดิโอ้ เปิดมาอย่างหงนะมึง เอ้ย ขัดดวงก็แล้วอุ้ย น้องแมวแมว มาอู้ยสัตว์ เหมือนโดนประชด เชี่ย สองร้อยสี่บาท ขึ้นอย่างหงโบ๊ะบ้าโบ๊ะบ้า หลังจากนั้นก็ว่าวยับ มา อะไรของมันวะ อืม อ๋อ เคได้ได้มาคิวตานี้คิวโอ้ อะ ใช่ไปเบสิบสอง เฮ้ย สวยครับ ยังไงสวย ได้อยู่อุ๊ยมาดิปลาแซลมอน หกสิบบาท ถือว่าดีนะทุกคน เค น้องเคโอ้โห เงียบเหงาซะงั้นจัดไปเบ็ดยี่เลย <laughs> เปิดมาแบบโบ๊ะโบ๊ะโบ๊ะแล้วตอนนี้อ่ะ พางพางเขาให้โอ๊ย ขอร้อง <laughs> จักรเตอร์ ลงมา ไอ้สัส เข้าฟรีเบ็ดยี่สิบ เอ้ย มาดิ อ่าตอนนี้ก็ โอ้โหเลย jackpot time มานะทุกคนนี่บอกเลยนะว่าเล่นช่วงที่ ต่อจากเจ๊สวยอะเจ๊สวยแจ้งมาก็นะ ว่าเล่นแตกก็ ปริมแล้วนะ เสี่ยงดวงกันหน่อย เผื่อมันยังไม่หมดฤทธิ์ยังไงอุ้ยแมวโอ้โหดอกนี้ไอ้ตัด เจ๊ซูชิเจ๊ซูชิ เอมา สี่ร้อยแปดบาท ยังไง โอ้โห เด็กๆกรีดการ์ดกรีดการ์ด อะไรกัดหรือเปล่า ยังไงสวยครับมา ซูชิมาดิมามีวายเชื่อมคอได้สิบเจ เอลงหน่อย ไม้นี้ดีไม้นี้เด็ดห้าร้อยยี่สิบบาท ถ้าซื้อก็พันห้าทุกคน เบ็ดยี่ใช่ไหม เอามาสวยครับ ซูชิได้ เชี่ย สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบแปด โอ้สามพันหนึ่งร้อยหกสิบแปดบาท เอาดิ เฮ้ย สี่พันสองร้อยห้าสิบสองบาท ว้าว มาต่อเนื่องเลยนะทุกคน อย่างน้อยๆก็ขอให้ได้ เท่าเจ๊สวยอะ หกพัน อย่างน้อยๆนะ <laughs> ยังไงต่อ ไอ้ยา เงียบกรุบ ไปเบ็ดสี่สิบ แต่ผมแนะนำว่า อ่ะ ได้สี่พันก็ควรพอนะ แต่ว่าที่ผมเล่นต่อคือเราเพิ่มเบ็ดเข้าไปอ่ะ มันก็เพิ่มความความเสี่ยงนะครับทุกคน เบ็ด สูงได้เยอะ แต่ถ้ามันไม่เข้าเราก็เสียเยอะนะครับ คือถ้าจะต่อเราต้องยอมรับความเสี่ยงนะ ถ้าสมมติว่ามัน มันแห้วมันเกลือขึ้นมาทีหลังอย่างเงี้ย เออ ใครๆก็เสียดายอะ ผมก็เสียดาย โอ้ย มา ยังไงต่อคิว อื้อหือ มาดีดอกนี้ สี่สิบแปด ยังไงต่อ อื้อหือ โอ้ย เงียบ ทำไมมันไม่โบ๊ะบ้าเหมือนที่ผ่านมาเลยอะ เชียงไง มา แปดสิบ เหมือนเดิม ตามสเต็ป อันนี้มันเป็น อ่า จะบอกว่าอะไร จะว่าสูตรก็ไม่ใช่นะทุกคน ต้องพูดว่า ถ้าเป็นสูตรมันต้องเป็นสูตร สูตรประจำตัวของผมอะ บางทีเราเรียกว่าสูตร สูตร อย่างนี้ใช่ไหม บางทีเราเล่นตามเขาตามสูตรเขาทำไมเราไม่ได้ อย่างเงี้ย ใช่ไหม ผมคิดว่ามันเป็นเทคนิคแบบ ของใครของมันมากกว่านะ เออ เราต้องหา หาเทคนิคที่มันเข้ากับตัวเรานะครับ ไม่ใช่เขาบอกว่าสูตรสูตรตามเขาไปหมดแล้วพอมันไม่ได้แล้วอะ มันไม่ใช่อ่ะ นะ มา พูดไปพูดมาตังเหลือสามพันหกมาดิ เชี่ย มาดิ ซูชิ มา โอ้โหซูชิดอกนี้ พันเอ็ด ห้าพัน มา มาดี ขอต่อแล้วกันนะทุกคน มันมาดีอ่ะ ไปเป็นร้อย แต่ความจริงผมคิดว่าสี่ทุ่มจะเข้าอีกรอบนึงนะ เพราะว่ามี มีแฟนคลับเขาขอมา เขาไม่ได้ขอนะครับ เขาแนะนำมาว่า แมวช่วงสี่ทุ่มมันเข้าดีนะ เฮียลองไปเล่นดูอะไรเงี้ย เออ แต่ถ้า รอบนี้ได้แมวนะ ก็ยัง <laughs> ถ้าได้แล้วเราต้องหนีนะครับ หามันไปสักพักนะ อย่างนั้น มา แซลมอน แซลมอนลงมา อื้อหือ ยังไงต่อ โอ้โห มาดิ มาดีมาก เบ็ดร้อย ยังไงต่อ สามร้อยแปดสิบ พันสามเก้าสิบ มา อือหือ <laughs> มาให้แบบ โอ้ย โอ้ย ดูแมวดิทุกคน โอ้โห เสียดาย โอ้ย สั่นๆ ถ้าสั่นส่วนมากไม่ได้นะ เอ้ยเชี่ย เจ็ดพันห้า นึกว่าซื้อห้าพัน ว่าจะ ซื้อ แต่ถ้าเกลือก็เสียดายอะทุกคน ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราปานแบบไม่ซื้อนี่แหละ เจ็ดพันห้า ตาย ตายเลย มา อุ้ย เอาดิ มา พาแซลมอน ขอ ขอ มา สวยครับ มาดิ สี่ร้อยแปดสิบ สวยครับ หือ มาดีมาก อันนี้คือหมด หมดช่วง jackpot time แล้วนะทุกคน หมดมาสักแป๊บหนึ่งแล้วนะครับ จะ bet สองร้อย ลองนะ ลอง bet สองร้อย โอ้โห แปดร้อยสามสิบ ไอ้เชี่ย เอาดิ หกพันแล้วตอนนี้ โอ้ย ของแบบนี้มันต้องใจเย็นนะทุกคน แต่บอกเลยว่าถ้าเสียผมก็เย็นไม่ไหว มันเย็นไม่ได้ ยังไงดอกแปดสิบ อ๋อ อุ้ย ไอ้สัสสี่ร้อยแปดสิบแมวทำไมไม่มาวะ โอ้ มันมีลุ้นจ่ายจ่ายตัวแพงนะ แต่ว่าแมวไม่เข้านะครับนะ ผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการ มาดิสี่ร้อย อุ้ย เจได้ ยังได้อยู่ สวยครับ <laughs> มาขอพัดพัดอุ้ย พันสี่สี่สิบ เอาวะ อุ้ยดอกนี้ยังไง ไอ้สัส สามพันหกน้ำลายกระเด็นเลยกู ยังไงต่อ เอ๊ะอุ้ย เชี่ยแตกหมื่น ไอ้สัส โอเค หกพันสองร้อยสี่สิบบาท เดี๋ยวเดี๋ยวจะไปอวดเจ๊สวยนะ โอ้ พอ พอเลย บอกเลยว่าพอ นะครับ จับมือตัวเองไว้ มัดเอาไว้นะ เฮ้ย เอาเรื่องนะครับ อ่ะ ผมพอแล้วนะทุกคน คือเราไม่ต่อเราคิดว่าเราควรพอแค่นี้นะครับ เฮ้ย หมื่นสองเล่นมาได้ไงวะ อ่ะ สำหรับใครนะครับที่อยากเข้าร่วมกลุ่มนะ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปแล้วกันนะครับ ผมเอาไว้เป็นคอมเมนต์แรกนะ เออสำหรับวันนี้ คงไม่เข้ามาแล้วนะครับ อันนี้คือ เกินความคาดหมายนะ เพราะว่าผมแค่แค่มาตามเจ๊สวยนะครับ ได้นิดหน่อยผมก็จะพอละ แต่มันมาดีเกินไง เล่นเพลินไปหน่อยนะทุกคน อ่ะสำหรับใครที่เข้ามาดูมาชมนะครับ ก็อย่าลืมเอ้ยอย่าลืม กดไลค์ กด ซับสไครบ์ แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ